สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะครูจะมาอธิบายตัวอย่างที่5นะคะ ซึ่งตัวอย่างที่5จะแตกต่าง กับตัวอย่างอื่นนิดนึงนะคะ ตรงที่ว่า นะคะมันไม่มี การหาแบบ การหารสังเคราะห์ได้นะคะ ต้องใช้ตั้งหารยาวอย่างเดียวนะคะ แล้วก็พิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวหารมี3ตัว ที่เราเรียนมาตั้งแต่ตัวอย่าง1ถึง4นั้นเรามีตัวหารแค่2ตัวเท่านั้นนะคะ ทีนี้เรามาดูเลยนะคะ วิธีการก็คือให้เราเช็คก่อนว่าโจทย์นั้นมันเรียงดีกรีจากมากไปหาน้อยหรือยังนะคะเริ่มเลยนะคะเริ่มจากตัวแรกดีกรี3 2โอเคนะคะ แล้วก็1แล้วก็ตรงนี้นะคะโอเคเรียงหมดแล้ว พอเรียงหมดแล้วนะคะ เราก็มาตั้งหารยาวนะคะ ตั้งหารยาว ก็ใช้หลักการเหมือนเดิมทุกอย่างนะลูกเอาตัวตั้งตัวแรกนะคะ ก็คือ 5y ยกกำลัง3เอามาก่อนนะคะ แล้วก็ตัวแรกของตัวหารก็คือ y ยกกำลัง2ดูนะคะ หารกันตรงนี้ได้5นะคะ y ยกกำลัง3หารด้วย y ยกกำลัง2ก็ได้เท่ากับ y ได้คำตอบตรงนี้เอามาใส่ที่ผลลัพธ์ข้างบนนะคะ เสร็จแล้วเอาตัวหารทั้งหมดนะคะวงเล็บใส่วงเล็บให้มัน แล้วคูณกับผลลัพธ์ที่ได้ ก็คือ 5y คูณเข้าไปในวงเล็บนะคะ 5y คูณกับ y ยกกำลัง2ได้เท่ากับ 5y กำลัง3แล้วก็ตรงนี้เครื่องหมายลบนะคะ 5y คูณกับ 4y ก็ได้ 20y กำลัง2และตรงนี้เครื่องหมายลบ 5y ไปคูณกับ 5 ได้ 25y พอได้คำตอบตรงนี้นะคะ เราเอามาใส่ เสร็จแล้วเราลบกันนะคะ ครูย้ำนะคะ ตรงนี้เราต้องเปลี่ยนเป็นตรงกันข้ามนะคะ เราต้องนึกในใจเสมอนะคะ 5y กำลัง3นะคะ ตรงกันข้ามก็คือลบ 5y กำลัง3ไปหักกับตัวข้างบนหมดนะคะ ส่วนลบ 20y กำลัง2ก็เปลี่ยนเป็นบวก 20y กำลัง2ไปบวกกับ 6y กำลัง2ก็ได้ 26y กำลัง2นะคะ ต่อมานะคะลบ 25y เปลี่ยนเป็นบวก 25y นะคะลบ 17y บวก 25y ก็ได้ 8y นะคะ แล้วเราก็ดึงลบ 31 ลงมานะคะ แล้วเรามาดูตัวเลขเหมือนเดิมนะคะ ก็คือ 26y กำลัง2เป็นตัวตั้ง หารด้วย y กำลัง2นะคะ26 ออกมานะคะ y กำลัง2หารด้วย y กำลัง2หมดนะคะ ก็ได้คำตอบ 26 ออกมาใส่ นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาตัว ตัวหารนะคะ วงเล็บ y กำลังสองลบ 4y ลบ5คูณกับผลลัพธ์ที่เราได้ก็คือ26คูณเข้าไปในวงเล็บนะคะ26คูณ y กำลังสองได้ 26y กำลังสองแล้วก็ตรงนี้เครื่องหมายลบ26คูณ 4y ก็ได้ลบ 104y นะคะ26คูณลบ5ก็ได้ลบ130พอได้คำตอบตรงนี้นะคะเราเอาก็มาใส่ตรงนี้เหมือนเดิมนะคะแล้วก็ลบกัน ย้ำนะคะตรงนี้เราต้องนึกในใจนะคะว่าเดี๋ยวมันต้องเปลี่ยนเป็นตรงกันข้ามนะคะ 26y กำลังสองเปลี่ยนเป็นลบ 26y กำลังสองหักกับตัวข้างบนหมดนะคะแล้วก็ลบ 104y เปลี่ยนเป็นบวก 104y บวกกับ 8y ได้ 112y ลบ 130 เปลี่ยนเป็นบวก 130 นะคะ หักกันแล้วเหลือ 99 นะคะตรงนี้นะคะจะเป็นเศษ เราจะหยุดหารทันทีนะคะตรงนี้เพราะว่าตรงนี้ ตัวแปรนะคะเลขชี้กำลังหรือดีกรี มันน้อยกว่าตัวหารเราต้องหยุดทันทีนะคะเพราะมันหารไม่ได้แล้วดังนั้นสรุปว่าตรงนี้เป็นเศษนะคะวิธีการตอบนะคะก็คือเอาตัวหารวงเล็บแรกนะคะคูณกับผลลัพธ์ที่เราได้นะคะ ตรงนี้นะคะแล้วก็บวกด้วยเศษ นะคะก็จะถือว่าเป็นคำตอบตรงนี้นะคะ วิธีการเขียนสมการแสดงความสัมพันธ์นะคะ ตรงนี้ โอเคนะคะครูกลับมาหน้าจอตรงนี้ก่อนนะคะหยุดนำเสนอตรงนี้ก่อน